ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้า ประเด็นแมนยูแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งต่อสี่ ผีบู่ยกแผงฟอร์มหลุดก่อนดวลลียงยูโรปาลีก แมนยูไนเต็ดยังไร้ชัยสี่นัดติดรวมทุกรายการล่าสุดบุกพ่ายนิวคาสเซิลหนึ่งต่อสี่เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ส่งผลต่อความมั่นใจก่อนดวลลียงนัดชี้ชะตาในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองนัดสองวันพฤหัสบดีนี้โดยบทวิเคราะห์นี้สรุปครบห้าประเด็นเด่นจากเกมพ่ายเละที่เซนต์เจมส์พาร์ค หนึ่ง สลิกาไร้เจ้านายจัดทีมเดิมบูนิวคาสเซิลยูไนเต็ดลงสนามเกมนี้โดยไม่มีเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือคนเก่งคุมทีมหลังล้มป่วยมา สองถึงสาม วันและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเช็คอาการเมื่อคืนวันศุกร์กระนั้นก็ดีแม้เจสันทินดัลมือขวาของฮาวจะทำหน้าที่แทนในเกมนี้แต่เดอะแม็กพายยังจัดทัพ สิบเอ็ด คนแรกชุดเดิมลงเล่นเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วจากโผดังกล่าวหมายความว่าสลิกาดงยังไร้แอนโทนีกอร์ดอนปีกคนสำคัญที่มีปัญหาเจ็บสะโพกหากแต่เกมนี้สตาร์ทีมชาติอังกฤษฟิตมากพอที่จะมีชื่อเป็นตัวสำรองซึ่งเป็นเกมแรกนับตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่เขาอยู่ในโผนับตั้งแต่ติดโทษแบนรวมทั้งบาดเจ็บ สอง โอนาน่าโดนเขี่ยผีส่งดาวรุ่งประเดิมเกมลีกแมนยูไนเต็ดปรับทัพหลายตำแหน่งเป็นการมองข้ามช็อตก่อนเกมบู๊กับลียงนัดสองของถ้วยยูโรปาลีกรอบแปดทีมช่วงกลางสัปดาห์รูเบน อโมริมสลับโผตัวจริงรวมห้ารายโดยไม่มีชื่อองเดโอนาน่าเดินทางมากับทีมด้วยและเป็นอัลตาย บายินดีที่ได้เฝ้าเสาเป็นตัวจริงเกมแรกในพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้แฮร์รี่อาร์มาสดาวรุ่งแบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกนัดแรกเช่นกันขณะที่แฮร์รี่แม็กควายกาซิมิโร่และแพทริค ดอร์กูสามคีย์แมนได้นั่งพักที่ข้างสนามเช่นกับลาสมุส ฮอยลุนดาวยิงเกือกทื่อ จากการถูกส่งลงเล่นทำให้เอมาสเป็นนักเตะผีแดงอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสี่ สิบแปด ปี ยี่สิบแปด วันที่ได้ประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรรองจากเมสันกรีนวูด สิบเจ็ด ปี สองร้อยยี่สิบสาม วัน เฟเดริโก มาเคดา สิบเจ็ด ปี สองร้อยห้าสิบสาม วัน และฟิลเนวิล สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด วันขณะเดียวกันในซุ้มข้างสนามทีมเยือนมีตัวเลือกเพิ่มอีกรายหลังจากไอเดนเฮเว่นหายเจ็บเดินทางมากับทีมได้ สาม ภาพจำผีแดงเป็นอีกนัดและอีกนัดที่แมนเต็ดเสียประตูให้กับทีมคู่แข่งก่อนอีกตามเคยในเกมพรีเมียร์ลีกหลังถูกซานโดโตนาลีซัดเม็ดแรกให้นิวคาสเซิลนำหน้าในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ด้วยเหตุนี้ผีแดงจึงมีสถิติที่เลวร้ายเสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนเป็นนัดที่ สิบเก้า ในซีซั่นนี้แล้วซึ่งเป็นสถิติที่แย่ที่สุดร่วมในรายการนี้ของพวกเขาเองด้วยเช่นกัน สิบเก้า นัดในซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ อย่างไรก็ดีแม้รูปเกมจะแย่กว่าอื้อซ่าแต่ทีมของอโมริมตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งได้ในนาทีที่ สามสิบเจ็ด จากการสอยตะข่ายของอาเลนโดกานาโชซึ่งเป็นประตูที่สองของเขาจาก ยี่สิบ เกมหลังในพรีเมียร์ลีกถึงกระนั้นรวมแล้วกานาโชยิงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นลูกที่ สิบห้า ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองในหมู่ดาวเตะอเมริกาใต้ที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรองจากกาเบรียลเชซุสซึ่งยิงได้ สิบหก ประตู สี่ อีซักไม่ยิงบาร์นส์ยิงแม้เกมนี้อเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงทีมแชมป์คาราบาวครับจะไม่มีชื่อติดสกอร์บอร์ดในเกมต้อนรับแมนเต็ดแต่เป็นฮาวิบาร์นที่ใช้ฟอร์มโดดเด่นด้วยการกระซวกสองเม็ดพาสาลิกาดงกำชัยอย่างงดงาม สี่ต่อหนึ่ง จากผลงานดังกล่าวทำให้บาร์นส์เป็นพ่อค้าแข้งรายที่สองของทีมที่ยิงเบิ้ลใส่ผีแดงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกับอลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงคนดังเคยฝากผลงานเอาไว้ในเดือนธันวาคมปี สองพัน นอกจากนี้เจคอบเมอร์ฟี่ซึ่งแอสซิสต์ให้เจ้าบ้านแซงนำสองต่อหนึ่งหลังอีซักแอสซิสต์เม็ดแรกของเกมนับเป็นขุนพลทีมสาลิกาดงที่มีฟอร์มน่าประทับใจอีกรายในซีซั่นนี้เนื่องจากตัวรุกเลือดผู้ดีจัดแอสซิสต์ได้เป็นเม็ดที่เก้าแล้วในทุกรายการนับตั้งแต่เดือนธันวาคม ขณะเดียวกันเมอร์ฟี่เป็นนักเตะสาลิกาดงรายแรกด้วยที่แอสซิสต์เกมพรีเมียร์ลีกในหนึ่งซีซั่นได้ทะลุหลักสิบประตูต่อจากโลลองโรแบร์ในซีซั่น สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง พร้อมกันนี้ชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง ของทีมอีสานเป็นครั้งแรกที่พวกเขาสอยตาข่ายผีแดงในเกมพรีเมียร์ลีกได้สี่เม็ดนับจากเดือนกันยายน สองพันสิบเอ็ด ซึ่งพวกเขาเฉือนชนะ สี่ต่อสาม ด้านแมนยูไนเต็ดเสียประตูมากถึง สี่สิบแปด เม็ดในทุกรายการนับตั้งแต่อโมริมย้ายมาคุมทีมและมีแค่เซาท์แฮมป์ตัน ห้าสิบเก้า สเปอร์ ห้าสิบสาม และเลสเตอร์ ห้าสิบสาม เป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่เสียประตูในทุกรายการมากกว่าสำหรับช่วงเวลาเดียวกัน หลังพิชิตแมนเต็ดได้สำเร็จนิวคาสเซิลเอาชนะเกมลีกเหนือผีแดงได้ทั้งสองนัดในซีซั่นเดียวกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง และเป็นทีมที่สี่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่สยบเรดเดวิลได้สองเกมเช่นกับไบรตัน ฟอเรสต์ และสเปอร์ถึงตอนนี้ผีแดงแพ้เกมลีก สิบสี่ นัดแล้วซึ่งเป็นผลงานเลวร้ายที่สุดร่วมของสโมสรเช่นเดียวกับซีซั่นก่อนซึ่งพวกเขาคว้าอันดับแปดจากการเก็บได้ หกสิบ แต้มและอย่าลืมว่าพวกเขาสามารถแพ้เพิ่มได้อีกเนื่องจากยังเหลือเกมอีก หก นัดแต่หากนับรวมสมัยยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมพวกเขาแพ้มากที่สุด สิบหก นัดจาก สามสิบแปด นัดและจบอันดับ สิบสาม ในซีซั่น หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ห้า ลียงแอบยิ้มไม่ใช่การเตรียมความพร้อมที่ดีเอาซะเลยสำหรับแมนเต็ดก่อนเกมปะทะกับลียงนัดสองหลังพวกเขาบุกมาแพ้นิวคาสเซิลด้วยสกอร์ที่น่าอดสูมันเป็นเพราะถึงตอนนี้พวกเขาชนะไม่เป็นมานาน สี่ เกมติดต่อกันแล้วในทุกรายการโดยเฉพาะเกมแพ้แชมป์คาราบาวครับในสภาพศพไม่สวยย่อมส่งผลกระทบถึงความมั่นใจในเกมกลางสัปดาห์นี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอโมริมทิ้งเกมพรีเมียร์ลีกนัดนี้ชัดเจนหลังโรเตชั่นนักเตะหลายรายจนส่งผลให้พ่ายทีมอีสานกระเจิงเนื่องจากพวกเขาต้องการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อพยายามคว้าตัวลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า แต่แน่นอนว่าหลังโดนสลิกาดงยำใหญ่กุนซือโปรตุเกสเจองานหนักโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้สำหรับการจัดทัพต่อกรกับทีมจากเมืองน้ำหอมไล่ตั้งแต่คำถามแรกว่าบายินดีจะได้ลงสนามต่อหรือไม่หลังได้รับโอกาสสำคัญเนื่องจากโอนาน่าก่อความผิดพลาดจนทีมเสียสองประตูเมื่อกลางสัปดาห์แต่กลายเป็นว่านายทวารเติร์กเล่นพลาดเช่นกันจนทีมตาข่ายทะลุเม็ดโดนตอกฝาโลงแม้แน่นอนว่าตอนนั้นสกอร์จะขาดไปแล้วและมันไม่ได้สำคัญอะไรแล้วแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอโมริมจะต้องขบคิดจนหัวกระบาลระเบิดแน่ว่าจะส่งใครลงป้องกันประตูในเกมหน้า ไม่เพียงเท่านั้นนูแซร์มาซาอุยก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูเช่นกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่ากองหลังทีมชาติโมร็อกโกเริ่มมีฟอร์มที่ตกลงเป็นลำดับ และไม่แน่ว่าเขาจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้หรือไม่ในเกมกลางสัปดาห์ขณะเดียวกันอโมริมีตัวเลือกในแดนหลังมากขึ้นหลังได้ลานาโชโดดเด่นสุดขณะที่แนวรับและแดนกลางโดนวิจารณ์ยับ ในบทตัดเกรดแข้งผีแดงเกมนี้ ตัวจริงอัลตาย บายินดี สามจุดห้า คะแนน เล่นแบบประมามีจังหวะเซฟสวยจากลูกยิงของอเล็กซานเดอร์อีซัก แต่หลังจากนั้นฟอร์มสุดย่ำแย่ โดยเฉพาะลูกที่สี่ที่เปิดบอลหน้าผิดหวังจนนำไปสู่การเสียประตู วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ สี่ คะแนน ครึ่งแรกทำหน้าที่พอใช้ได้ แต่จังหวะเสียประตูแรกยืนห่างอีซักไปหน่อย จนทำให้มีโอกาสแอสซิสต์ให้ซานโดโตนาลีตะบันประตู ค่อนข้างช้า ทำให้โดนแนวรุกนิวคาสเซิลเล่นงานอย่างต่อเนื่อง นูแซมมาซาอุย สาม คะแนน ไม่มีประโยชน์ทั้งเกมรุกและเกมรับ ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือดันทะลึ่งลื่นล้ม ทำให้ทีมเสียประตูที่สาม โดนฮาวิบานเล่นงานตลอด จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออก ดีโก้ ดาโล สี่จุดห้า คะแนน ทำผลงานได้ดีและเป็นคนสร้างโอกาสให้การ์นาโชซัดประตูตีเสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้ติโน่ ลิฟลาเมนโตลากบอลหลบสบายๆ ก่อนนำไปสู่การเสียประตูที่สอง เลนี่ โยโร่ สามจุดห้า คะแนน เป็นหนึ่งในฟอร์มที่ย่ำแย่ของนักเตะกับแมนยูไม่สามารถรับมือกับความคล่องตัวของอีซักและเจคอบเมอร์ฟี่ต้องพัฒนาเรื่องสภาพร่างกายให้แกร่งกว่านี้แฮร์รี่อาร์มาร์ห้าจุดห้า คะแนน ได้โอกาสลงตัวจริงในเกมลีกครั้งแรกฟอร์มไม่ได้แย่แสดงให้เห็นถึงความขยันและมีจังหวะการเล่นที่ดุดันกล้าได้กล้าเสีย คริสเตียนเอริกเซน สี่จุดห้า คะแนน ประสานงานกับกัปตันบรูโน่และเซิร์กซีแต่ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากนักในเกมนี้บรูโน่ แฟร์นันด์ ห้า คะแนน ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมา พยายามผ่านบอลแต่ขาดความแม่นยำ มีอาการอ่อนล้าจนไม่สามารถเร่งพลังได้เต็มที่ มานูเอล อูกาเต้ สี่ คะแนน ไม่ค่อยได้มีโอกาสครองบอลมากนัก พยายามผ่านบอลขึ้นไปให้แนวรุก แต่ขาดความแม่นยำไม่สามารถเชื่อมเกมแดนกลางได้มากนัก โจชัวเซิร์กซี หก คะแนน ครองบอลเหนียวแน่นมีจังหวะได้ลุ้นยิงประตูแต่ติดเซฟนิกโป๊ปทุกครั้งที่ได้บอลสามารถเอาตัวรอดได้เสมอ แต่ดันดวงแตกเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาทำให้โดนเปลี่ยนตัว อเลฮันโด การ์นาโช เจ็ด คะแนน ความเร็วสร้างปัญหาให้เกมรับนิวคาสเซิลจังหวะจบสกอร์เด็ดขาดเฉียบคม และเกือบยิงเพิ่มได้แต่โดนโป๊ปเซฟได้ทัน ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม ราสมุส ฮอยลุนแทนโจชัวเซิร์กซีนาทีที่ ห้าสิบห้า สี่ คะแนน ไม่ได้ช่วยสร้างความกดดันในแดนหน้า การวิ่งหาพื้นที่ยังต้องพัฒนา จังหวะยิงประตูน่าผิดหวัง แพทริค ดอร์กูแทนแฮร์รี่อาร์มาร์นาทีที่ ห้าสิบห้า สี่ คะแนน เปิดบอลไม่แม่นยำประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกก็ไม่น่ากลัวเมสันเมาส์แทนอเลโดกานาโชนาทีที่ ห้าสิบห้า สี่ คะแนน ฟอร์มไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ครองบอลก็ไม่ค่อยได้ ไม่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ อย่างที่คาดหวัง ลุคชอแทนนุแซมาสวินนาทีที่ เจ็ดสิบแปด สี่ คะแนน ลงมาเพื่อช่วยคุมเกมรับ ส่วนเกมรุกไม่มีอะไรน่าประทับใจ ค็อบบี้ ไมนูแทนบรูโน่ แฟร์นันด์นาทีที่ แปดสิบสอง ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง